นี่ขายลอตเตอรี่งวดไหนครับเนี่ย ขายงวดไหน
ก็ มี ตั้งแต่ข้างล่างไปข้างบนนะครับ
เขาอ๋อมีทั้งล่างกับข้างบน
ข้างล่าง
มี 38ไหม38พอดี11ผมลูกมันหมดผมอยากใช้38
ลอตเตอรี่นะครับไม่ใช่ปลาหมึกฮะ
มีไหมฮะ
38ขอบเท่าไหร่
ขอบ เดี๋ยว38มีขอบด้วย
ถามเป็นแม็ก
อ๋อ โอ้มาเป็นแม็กเลย
เราต้องต่อกันให้ติดนี่ขายมานานยังขายที่ไหนครับ
ผมก็ขายวิ่งวิ่งไปเรื่อย
เอ้าไม่ได้เดิน
ก็กลัวลูกค้าซื้อบางทีก็หนี
คือบางทีลูกค้าเรียกอะครับต้องวิ่งไปครับ เพื่อให้ทันความต้องการของลูกค้าครับ
ช่วยต้องช่วยกัน
วิ่งบ้าง
ผมถามจริงคุณขายกันอยู่แถวไหนเนี่ย
คนละที่ครับ
อ๋ออยู่คนละที่กัน
ของผมที่บางใหญ่ครับ
อ๋อนี่ขายที่ไหนครับ
เทพารักษ์ครับผม
คุณขายที่ไหนครับ
ฝั่งทนขายมานานนะครับ
คนขายมานานแล้วอย่างนี้เรามีการบริการลูกค้าแบบไหนบ้างครับเราร้องเพลงให้เขาฟังได้ไหม
ก็บางทีมาผมก็มีน้ำดื่มให้
มีน้ำ
ให้
ซื้อนี่น้ำดื่มด้วย
ครับผม ก็ถ้าเลือกถูกถ้าแทงถูกผมก็ให้น้ำไปกิน แต่ว่า เขาถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยผมก็ให้แต่ว่าเขาไม่ซื้อผมบางทีผมก็ อยากจะแจกแต่ว่าผมไม่แจกเขาเพราะมันเป็นต้นทุน
เป็นมันต้องไถบริหารต้นทุนให้ดี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราคือเราจะให้ลอตเตอรี่เขาเนี่ยเราต้องคิดก่อนไงว่าเอ้ย มันเขาจะมาเอาทำไมวะอะไรเงี้ย
นั่นน่ะสิ
เราก็ดูต้องดูว่า
ต้องดูเนี่ยเป็นความฉลาดของเขามากเลยขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตอนแรก13 ปีแต่ตอนหลังมาบวกลบแล้วเหลือรู้สึกว่า2 ปีกว่า
2 ปีกว่าๆแล้วอีก11หายไปไหนครับ
11 ปีไปหาล่อซื้อครับ
ไปหาล่อซื้อ
ลอตเตอรี่มีล่อซื้อด้วย
มีล่อซื้อด้วยอันนี้นี่เป็นงวดที่เท่าไหร่ครับเนี่ยเป็นงวดของงวดนี้ไหม
อันนี้ล่าสุดแล้วครับ อันนี้20นี่10 8 6 20 8 6 20 16 8ครับผม
คืออะไรผมไม่เข้าใจ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขียน
คือเขาก็ไม่รู้
เขาก็ไม่รู้
ทานโทษนะครับ ฟังหัวหน้าผมรู้เรื่องเหรอครับ
ผมคุยกันรู้เรื่องเรามี
ผมคบกันมาตั้งนานผมยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับ
คือปกติไปด้วยกันเนี่ยพี่เขาจะพูดแล้วพวกผมก็ช่วยกันแปลถึงจะรู้เรื่องอะครับ
การขายธุรกิจแบบเนี้ยอยู่ไม่ถือว่าพอดีไหมถือว่าได้ตังค์ไหม
ถามว่าได้กำไรเพราะไอ้มันแผงเนี่ยมันไม่เท่ากัน
ครับ
บอกเขาไปเลยบอกเขาเลยพี่บอกเขาไปเลยฮะ
ขายได้ตังค์ไหมครับ
ไอ้แผงล่างเนี่ยถูกแผงบนแพง
อ๋อ
ครับผม
ไอ้ที่ท่านนายกบอกว่าวันหลังเนี่ยจะให้ขายอยู่ในราคาควบคุมเนี่ยทำได้ไหมครับ
โอ้ผมไม่ได้ขนมยังมีขึ้นราคาครับผมบางทีเพราะว่าบางทีเราต้องดูว่าเอ้ยลาที่มันติดขนมเนี่ยมันทำให้เกิดภาวะติดเชื้อได้ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
คือถ้าลอตเตอรี่เราขึ้นลาขึ้นมาเนี่ยราคาก็จะถูกหน่อยฮะ
อ๋อ
แล้วลอตเตอรี่มีขึ้นรามีอะไรไหมครับ
มีไหมมีไหม
มีครับถ้าบางทีผมขายหน้าฝนเนี่ย
อ่า
ละมันเปียกพอมันเปียกเนี่ยผมก็เช็ดแต่ไอ้พวกเนี้ยอันนี้จะถูก
อ่าอ่า
ทำไมครับ
อันนี้จะแพงครับ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
อันนี้มีพลาสติกกันฝน
อ๋ออ๋อ อ๋อ แล้ว
อ๋ออันนี้จะแพงอันนี้จะถูก
แล้ว ครับ
ถ้าเกิดขายไม่หมดถ้าเกิดขายไม่หมด
ก็ถ้า บางทีก็เอาไปทำบุญ
เอาไปทำบุญ
เอาลอตเตอรี่ไปทำบุญ ขายไม่หมดเอาลอตเตอรี่ไปทำบุญแล้วเอาตังค์ไปทำบุญ
ที่ไหนอ่ะ
เอาลอตเตอรี่ไปทำบุญ
ทำบุญยังไงอ่ะ
มันไม่ถูกครับ
ไม่ถูกแล้วเอาที่ไม่ถูกไปทำบุญ
เอาไปแจกบางทีแจกเด็กๆแจกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ให้เขาหัดพับเครื่องบินตอนออกแล้ว
อ๋อ
ตอนออกแล้วไม่ได้
ตอนออกแล้ว
มีเวลาให้เด็กๆได้เล่นนะครับดีกว่าไปทิ้งนะฮะ
แจกตอนไหนนะอ๋อแล้วไปรับมาจากที่ไหนครับเนี่ย เวลาไปรับเนี่ย
รับไอ้จากประตู
ฮะ
ไอ้คนประตู
ละ
เขาเรียก
ยี่ปัวยี่ปัว
อ๋อประตู
ยี่ปัว
ไปรับอะไรนะปาตัว ยี่ปัว
ยี่ปัว
มะนาวชอบไหมมะนาว
ชอบไหม
กินกับมะพร้าวอร่อยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะมะนาวกินกับมะพร้าว แล้ว
ยังไม่เคยเห็นว่าใครกินมะนาวกับมะพร้าว
เวลากินมะนาวกับมะพร้าวนี่บีบแล้วต้องตักมะพร้าวไหมหรือยังไง
ก็บีบมะพร้าวใส่มะนาว
เดี๋ยวแม่
นี่ ผมคิดว่าเราอย่าคุยต่อเลยให้ไปเล่นเกมเถอะถ้าเล่นบีบมะพร้าวใส่มะนาวแล้วนี่มันยากแล้วล่ะทีมครับคุณมีความรู้สึกอย่างไรกับเกมที่ผ่านไป
ผมว่างวดนี้โดนกินหมดครับ
ผมไม่ได้ถามเรื่องลอตเตอรี่ผมถามเรื่องเกมที่เมื่อกี้ที่เล่นไปครับ
เกมเมื่อกี้
คือมันเป็นช่วงที่สมองเราต้องเริ่มต้นครับ
เกม
อ๋อ
ก็ เหมือนกับการแข่งรถอะครับถ้าเราวิ่งไปเนี่ยถ้ารถเรายางแตกเราก็แพ้
โอ้คม
เขามาได้แล้วคำหนึ่ง
แล้วคม
ว่า
แล้วนี่เดี๋ยวยางแตกก็แพ้ก็วิ่งไปไม่ได้
คือถ้า
คุณคิดยังไงถึงได้เขามาเป็นหัวหน้าทีม
ก็ไม่คิดอะไรอะครับ
ผมว่าเขาเก่งนะผมว่า
ใช่
ครับ
ปราดกับอัจฉริยะกับปัญญาอ่อนมันอยู่ใกล้ๆกันมาก
ครับห่างกันนิดเดียวครับ
อยู่ห่างกันนิดเดียวเลยแต่เขานี่ถือว่า
ฮะ
เขาสุดยอดนะ
เก่งมาก
เขาเก่ง
เป็นแค่กระจกใสๆกั้นครับ
ครับนี่
มาแล้ว
ผมคิดว่าถ้าเราคุยกันสองคนคุยกันนานแล้วคนอื่นน่าจะคุยกับคุณไม่รู้เรื่องนอกจากผม
ผมก็เคยคุยผ่านกระจกนะ
เอาเหรอ
อ๋อ
ครับผม
รู้เรื่องไหม
ก็ผ่านไปอีกคนนึงแบบผมอยู่เอ้ยมันหน้าเหมือนผมผมก็คุยได้
โอ้ เขาทะลุมิติไปคุยกับคนหน้าเหมือนเขาได้ด้วย
เดี๋ยววันนี้ผมต้องลองเข้าไปดูว่าผมจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
ก็ สองแถว
สองแถว
สองแถวฮะ
กับลอตเตอรี่นี่ต้องไปด้วยกันแต่ว่าต้องไปคนละทาง
เอาไปคนละทางเอาไปด้วย
ไปด้วยกันแต่ไปคนละทาง
ไปคนละทาง
คุณเข้าใจยังไงคุณเข้าใจแต่ผมเริ่มไม่เข้าใจแล้วแหละ คุณเคยเล่นเกมนี้แล้วนะครับเริ่มการถ่ายภาพ คุณได้ปรึกษากับลูกทีมหรือยัง
คุยทั้งวัน
โอ้ยทั้งวันเลยนะ
คุยกันตลอดเลยเหรอ
เราคุยทั้งวันเลยครับ
คุยกันรู้เรื่องไหม
ผมไม่ได้ใจความ
เขาไม่ได้ใจความหรือคุณไม่ได้ใจความ
ผมไม่ได้ใจความจากผมเองก่อนแล้วก็
แล้วก็ค่อยไม่ได้ใจความเขาทีหลัง
เขาคุยเองอ่ะเขาไม่ได้ใจความจากเขาอ่ะ เอ๊ะไอ้นี่ผมพูดอะไรไปคือไม่รู้เรื่อง พร้อมไหมครับคุณพร้อมไหม
ครับผม
พร้อมนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับคุณ
พร้อมครับ
ดูความเข้มแข็งหน่อยคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคเดี๋ยว
อะไรนะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยว ผมขอประท้วงทีมงาน
ครับอะไรครับพี่เอก
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เอาทำไมอ่ะ
คือจริงๆเวลามันยังเหลืออีก2 วิ
ครับ
พอเข้าไปถึงปั๊บปิดเลย คุณรู้สึกอย่างนั้นไหม
มากกว่านั้นครับ
อ้าวคุณรู้สึกยังไงคุณพูดมา
คือผมเห็นแบบชัดๆเลยว่าเฮ้ยมัน อ๋อเขาเอาไม่เหมือนเนี่ยเนาะ
ครับผม
อ๋อผมเห็นมันเหมือนกัน
อ๋อที่เห็นเหมือนอ๋อที่เขาเห็นไปเหมือนแต่ว่าที่เขาเอาเนี่ยเอาที่ไม่เหมือน
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่เหมือนกับที่ผมเห็นนะ
นั่นแหละถูกแล้วแบบนั้นแหละถูกแล้ว
อ้าวเวลาหมด
ทำไมครับเป็นอย่างไรกับเที่ยวที่แล้ว
ยังอ่อนครับ
ใครอ่อนครับใคร
เขาหรือเรา
สมองครับผม มันอ่อนไปหมดแล้วกับภาพอะไรอ่ะภาพอะไร
คือความผิดอ่ะอยู่ที่ผม
ถ้าเขาห่อนแล้วหนูไม่โง่เหรอคะ
เฮ้ยเรายังได้อยู่นะ
นี่จมวกเธอไม่นั่นหรอก
อะไรนะ
อะไรนะ
ดูก่อนนะคะหนูสวยนะคะ ขอเรียกหนูว่า เชอรี่ก็ได้
มานี่ได้ไหม
เชอรี่ไปหาพี่เขาหน่อย
หันหลังหันหลัง
หันหลัง
หันหลังเนี่ยหันหลังจ้า
จะทำอะไรครับ
หยอดกระปุก
ไม่เอานะ
นึกว่า ข้างหลังผ่าล่องนึกว่าเป็นกระปุกออมสิน
เรื่องมันจะเป็นตัวเลขอะว่าผมถนัดผมขายลอตเตอรี่
จะได้จำได้ง่าย
ผมขายหวยอยู่แล้วมันจะเป็นตัวเลขเปิดไม่ออก ก็ดีครับผมว่า ตัวเลขเนี่ยมันมีผลกับ
อันนี้เดี๋ยวเขาไปเอาของใครมาหรือเปล่า
คือปัญหาอยู่ที่พี่อ่ะพี่ก็ไม่ควรไปถามก็ทุกครั้งอ่ะแต่ว่าพี่ก็อยากถามเขาเพราะพี่อยากได้รับความรู้สึกของเขา
ครับ
เรื่องการความจำนี่คิดว่าโอเคไหม
ผมเนี่ยผมชอบนั่งรถเมล์แบบจำป้ายจำเพราะว่าป้ายมันจะมีตัวเลขแล้วเกมต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบเป็นตัวเลขอ่ะมันแปะที่สมองผมแล้วแปะตลอด
แปะแล้ว
แปะแล้ว
ป๋าครับ
เขามั่นใจป๋าคิดยังไงป๋าคิดยังไงเขามั่นใจขนาดนั้น
ผมคิดผมปวดหัวแทนเลยเนี่ย
ปวดหัวแทนเขา
ทรงนี้จะขายลอตเตอรี่ได้ยังไงแล้วจะได้เงินกลับบ้านน่ะ
ทำไม
อ้าวนี่
ก็อย่างเงี้ย
ผมจะบอกให้ฟังเอาน้ำใส่ไม่ได้นะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ครับผม
เอาน้ำใส่ไม่ได้หรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
น้ำอันเนี้ยน้ำใส่ไม่ได้เลย
น้ำอะไร
น้ำอะไรคะ
รั่ว
รั่ว
น้ำรั่วเนี่ยคือเขาอะรั่ว เขาอะรั่ว
ไม่ฟังใครผมฟังคนดู
ครับ
เขาถึงบอกว่าน้ำพึ่งเรือเสือธนพล
โอ้เสือ
เสือธนพล
ได้บ้างไหมฮะเสือได้บ้างไหม
นี่แหละ
นิดหน่อยครับ
ตั้งหน่อยได้ไหมฮะ
หากมีใคร พี่นี่ของใคร
คนละคน
เดี๋ยวคุณไปให้เขาร้องเพลงเขาจะร้องเพลงรู้เรื่องเหรอคุยยังไม่รู้เรื่องเลย
ก็เห็นเขาเหมือนว่าเสือ
ร้องได้ไหมร้องได้ไหมเพลงอ่ะ
เสือ
ก็พอ